เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาถึงศาลเจ้าฮอกไกโดกันแล้วนะครับเขาบอกว่าศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้านะครับที่คนฮอกไกโดนับถือรวมถึงนะครับถ้าใครอยากจะมาทำบุญหรือว่ากราบไหว้ก็สามารถมาได้ที่นี่นะครับตอนนี้ผมพากุ๊กคนไทยเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านในเลยครับ และตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าการอธิษฐานของที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยจะมีวิธีเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราขอนั้นสมหวังดังใจครับวันนี้เรามีพี่ธงชัยนะครับ
ครับผม
จะมาเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มคนไทยต้องทำยังไงบ้างครับพี่
อ๋อขั้นแรกนะฮะก็บวยตักน้ำนะครับแล้วก็ล้างมือซ้ายนะครับ
ครับ อ่าล้างมือซ้ายก่อน
เสร็จแล้วก็มาล้างมือขวา
นี่
นะครับเสร็จแล้วก็บ้วนปากนะฮะ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานขอให้สุขภาพแข็งแรงสมหวังร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงอ่ะ ถ้าใครมาถึงศาลเจ้าฮอกไกโดแห่งนี้นะครับเขาจะมาเขียนคำอธิษฐานตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีเป็นแผ่นไม้แบบนี้นะครับมีทั้งเป้าหมายมีทั้งความสุขนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคุมะนะครับเดี๋ยวเล็กต้องขอเขียนบ้างแล้วกันนะครับเพราะอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไปนะครับ
ขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกคนนะครับที่ได้ไปใช้บริการเที่ยวกับเรา The World R Us กับ Marcus Tour นะครับ และนี่คือผลตอบรับจากลูกทัวร์ที่ได้ใช้บริการกับเราครับ
ขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางร่วมกันไปกับ World Us และ Marcus Tour นะครับแต่เสียดายทริปที่ผ่านมาพี่เป็ดไม่ได้เดินทางไปกับเรานะครับเพราะอะไรเอ่ย
นั่นนะสิครับ ติดภารกิจครับเลยไม่ได้ไปได้ข่าวว่าสนุกมากเลยนะคุณป๊อป
โอ้ผมก็นำทัวร์แล้วก็พาเที่ยวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ
ก็ยังอยากให้ทุกท่านนะครับติดตามพวกเราต่อเนี่ยนะครับทั้งเว็บไซต์ YouTube แล้วก็ Facebook ต่างๆนะครับสำหรับเรานะครับยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จะทำเส้นทางในญี่ปุ่นเพิ่มเติมแล้วก็ยุโรปมากขึ้นนะครับอยากให้พวกเรา
ไปสนุกด้วยกันนะครับ
ไปสนุกด้วยกัน
รับรองว่าทัวร์นี้ไม่ผิดหวังนะครับ
นะครับผมแล้วเจอกับพวกเรานะครับ The World Marcus Tour ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ